พี่น้องครับการขอบคุณคือครึ่งหนึ่งของศาสนาอัชชุกรุนิสฟุดดีนวันิสฟุลอาครฮุวัสซับรุการขอบคุณถือเป็นครึ่งหนึ่งของศาสนาอีกครึ่งหนึ่งคือการอดทนมันอยู่ในรอมฎอนหมดเลยเราถือศีลอดต้องใช้ความอดทนคือครึ่งหนึ่งของศาสนาในขณะเดียวกันเราก็ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อเนืหมัตที่พระองค์ประทานมาในเดือนรอมฎอนก็คืออีกครึ่งหนึ่งของศาสนาเพราะฉะนั้นขอบคุณต่ออัลลอฮฺโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณต่อฮิดายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานมาให้กับเราเพราะอะไรครับในวันอาคิเราะห์เราจะไม่นึกถึงเนืหมัตอย่างอื่นเลยพอเราเข้าสวรรค์เราไม่ได้มานึกถึงหรอกว่าเนืหมัตที่เราใช้ในดุนยานี้เรากินอะไรบ้างเนืหมัตอื่นๆเล็กน้อยไปหมดสำหรับชาวสวรรค์หรือแม้กระทั่งชาวนรกวัลอียาซุบิลลาห์ชาวนรกจะนึกถึงเฉพาะเนืหมัตฮิดายะห์เท่านั้นอยากจะได้เนืหมัตฮิดายะห์หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกว่ากุลลุอะฮลินนารยะรามันซิละฮูมินัลญันนะห์ชาวนรกทุกคนจะได้เห็นที่อยู่ของตัวเองในสวรรค์มนุษย์ทุกคนมีที่อยู่สองที่มีที่อยู่ในสวรรค์แล้วก็มีที่อยู่ในนรกถ้าต้องเป็นชาวนรกที่อยู่ในสวรรค์ก็จะยกให้คนอื่นถ้าเป็นชาวสวรรค์ที่อยู่ในนรกก็จะยกให้กับชาวนรกไปชาวนรกทุกคนจะได้เห็นที่อยู่ของตัวเองในสวรรค์แล้วพอเห็นที่อยู่ของตัวเองในสวรรค์ที่ถูกยึดให้กับคนอื่นจะพูดว่ายังไงเลาฮะดานัลลอฮ์ถ้าหากอัลลอฮ์ตะอาลาให้ฮิดายะห์ฉันเห็นไหมชาวนรกจะไม่นึกถึงทรัพย์สินที่ตัวเองมีจะไม่นึกถึง ตำแหน่งที่ตัวเองเคยเป็นแต่จะนึกถึงอะไรนึกถึงอยากจะได้ฮิดายะห์อยากจะได้การชี้แนะชี้นำทางจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเนืหมะตุลฮิดายะห์เหนือเนืหมัตทั้งอื่น ทั้งหมดทั้งปวงอย่างอื่นทั้งหมดทั้งปวง เนืหมะตุลฮิดายะห์เนืหมัตการได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสูงสุดเหนือเนืหมัตทั้งอย่างอื่นทั้งหมดในขณะเดียวกันวะกุลลุอะฮลิลญันนะติยะรามันซิละฮูมินันนารชาวสวรรค์ทุกคนก็จะได้เห็นที่อยู่ของตัวเองในนรกแล้วพวกเขาก็จะกล่าวว่าฟะยะกูลุนลาลาอันฮะดานัลลอฮ์อัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ฮิดายะห์เราแน่นอนเราก็คงจะต้องเป็นชาวนรกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวนรกจะนึกถึงฮิดายะห์ของอัลลอฮ์ชาวสวรรค์ก็จะขอบคุณต่อฮิดายะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราได้รับในโลกดุนยานี้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าทำเล่นๆกับการที่อัลลอฮฺตะอาลาเปิดโอกาสให้เราได้เป็นมุสลิมอย่าทำเล่นๆกับโอกาสที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้มีชีวิตอยู่ในเดือนอันประเสริฐนี้เพื่อให้เราตักตวงความดีและเราทำเป็นไม่ใส่ใจเฉยเมยไม่แยแสกับโอกาสที่พระองค์ประทานมาให้เรามีกุญแจสองอย่างที่จะทำให้เราได้รับประโยชน์อย่างมากมายในเดือนรอมฎอนนั่นก็คือ อีมานันวะห์ติซาบันเชื่อมั่นและมีความหวังมันซามะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮุมาตะกัดดะมะมินซัมบิใครก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาว่านี่คือบทบัญญัติที่ดีที่สุดที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานมาให้กับเราอีมานันวะห์ติซาบันมีความหวังว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบแทนผลบุญให้กับเรานี่คือสองกุญแจสองดอกที่จะทำให้เรานั้นได้รับบารักัตจากเดือนรอมฎอนการถือศีลอดของเราการเกียมของเราการละหมาดตะเราะวีห์ของเราก็เช่นเดียวกันมันกอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ
يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام. يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني. يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام. يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني.